สวัสดีค่ะ วันนี้ชิวจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ De'allure นะคะ ก็คือตัวนี้กระปุกเล็กๆ สีฟ้าตัวนี้นั่นเอง เป็น De'Allure Gluta white body cream นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะเป็น bodycream ครีมทาผิวนั่นเองนะคะ ส่วนผสมหลักๆเนี่ยจะเป็นกลูตาไทโอนและอัลฟาบูตินนะคะ สองตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวเมลานินนะคะ หรือสีผิวที่ทำให้ผิวเราเนี่ยหมองคล้ำนั่นเองนะคะ และทำงานร่วมกับวิตามิน บี สาม บวกกับ Whitening Complex นะคะ ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการปรับสีผิวให้ขาวกระจ่างใสอมชมพูขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อครีมกันนะคะว่าเป็นยังไง โอเค ตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อมูสนะคะ กลิ่นหอมเป็นกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ ข้อดีของเนื้อมูสเนี่ยมันจะช่วยทำให้เนื้อครีมอะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทากันดูนะคะ อ่า ชิวจะใช้เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ แต่สังเกตว่ามันจะซึมเร็วและทาได้ทั้งแขนเลยนะคะ นี่นะคะ จะเห็นเลยว่ามันซึมเร็วมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากสรรพคุณสองอย่างที่กล่าวไปตอนแรกแล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื่น แล้วก็ลดรอยกระรอยดำของผิวด้วยนะคะ วิธีใช้ใช้ยังไง เราใช้แค่เพียงวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ก่อนนอนหลังอาบน้ำ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าผิวเราเนี่ยค่อยๆนุ่มกระจ่างใสขึ้นนะคะ ปริมาณกี่กรัม ปริมาณ ห้าสิบ กรัม สามารถใช้ได้ถึงหนึ่งเดือนเลยนะคะ ถามว่าคุ้มไหม คุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าสนใจสินค้าเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ De'allure Thai นะคะ หรือ ไลน์ Facebook De'allure ได้นะคะ หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ โอเค วันนี้ชิวขอจบการแนะนำผลิตภัณฑ์ De'Allure Gluta white body cream แต่เพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปเรามาลองดูว่าจะเป็นสินค้าอะไร วันนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย